สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go วันนี้ผมจะมาสปอยหนังสั้นให้ฟังนะครับ หนังมันมีชื่อเรื่องว่า The Dollmaker เป็นหนังในปี สองพันสิบเจ็ด มันเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่เพิ่งเสียลูกชายไป แล้วทางแม่ก็ได้ไปว่าจ้างพวกที่เล่นมนต์ดำให้ทำตุ๊กตาที่มีชีวิตเหมือนลูกชายของเธอ แต่ว่าไม่มีอะไรจะได้มาฝ่ายเดียว มันต้องมีบางอย่างเสียไปบ้าง และตอนจบก็สุดจะหักมุมเอามากๆ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็มาฟังผมสปอยนะครับ ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่สามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีนั้นมีชื่อว่าริก ส่วนภรรยาเธอมีชื่อว่าเจนน่า ทั้งสองคนเพิ่งสูญเสียลูกชายไป แต่ทางเจนน่านั้นยังทำใจไม่ได้นะครับ เธอได้ติดต่อกับคนทำตุ๊กตาคนหนึ่งผ่านทางอินเทอร์เน็ต และเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก เป็นพวกที่เล่นของและก็ใช้มนต์ดำ ทางคนทำตุ๊กตาก็บอกว่าให้เอาเสื้อผ้าของผู้ตายมาหนึ่งชุด ให้เป็นชุดที่ยังไม่ได้ซัก แล้วก็ปอยผมของผู้ตาย และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ สิ่งของที่ผู้ตายรักมากที่สุด อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเงินค่าจ้างทำตุ๊กตาตัวนี้ด้วย ซึ่งมันก็มีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ว่าทางเจนน่านั้นก็ยังกังวลนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ทางคนทำตุ๊กตาก็บอกว่าตั้งแต่เขาทำมาเนี่ยยังไม่เคยมีลูกค้าคนไหนมาขอเงินคืนเลย แล้วคนทำตุ๊กตาก็ขอเก็บเงินค่าจ้างไว้ครึ่งหนึ่งก่อนและเมื่อทำตุ๊กตาเสร็จแล้วนะครับ คนทำตุ๊กตาก็ได้เอาตุ๊กตามาให้ทั้งสองสามีภรรยา เขาใส่ตุ๊กตาไว้ในกล่องไม้สีดำ แต่เมื่อเจนน่าเห็นตุ๊กตาตัวนั้น เธอก็เริ่มรู้สึกกลัว และไม่กล้าที่จะเข้าไปจับมัน คนทำตุ๊กตาก็เลยถามเธอว่า เป็นยังไงบ้าง มันเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ แต่เธอก็ยังไม่ทันตอบอะไรนะครับ ริกสามีของเธอก็พูดสวนขึ้นมาว่า มันก็แค่ตุ๊กตาโง่ๆตัวหนึ่งที่มีราคาแพงมากคนทำตุ๊กตาก็เลยบอกให้เจนน่าลองอุ้มตุ๊กตาดู และทันทีที่เธออุ้มมันขึ้นมานะครับ ตุ๊กตาตัวนั้นก็ได้กลายเป็นลูกของเธอ เธอรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นลูกชายของเธออีกครั้ง เธอได้กอดแล้วก็หอมให้หายคิดถึง ก่อนจะบอกว่าแม่คิดถึงลูกเหลือเกิน ทางด้านริกที่นั่งมองอยู่ก็รู้สึกงง เพราะสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นภาพที่เจนน่ากำลังกอดตุ๊กตาธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น คนทำตุ๊กตาก็เลยบอกให้เขามาลองสัมผัสตุ๊กตาที่แสนแพงตัวนี้ดูริกก็เลยเดินไปหาพวกเขา แล้วก็ลองจับที่มือของตุ๊กตาตัวนั้น แล้วสิ่งที่เขาเห็นและสัมผัสได้ก็คือ ตุ๊กตาตัวนั้นได้กลายเป็นลูกชายของเขาไปเสียแล้ว ริกตกใจเล็กน้อย แต่ด้วยราคาของตุ๊กตาที่แพงมาก เขาก็เลยบอกให้เจนน่าวางมันลง แล้วคิดให้ดีก่อน แต่ว่าเจนน่าก็ไม่ฟังนะครับ เธอได้หยิบเงินส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งมาจ่ายให้คนทำตุ๊กตาไป หลังจากนั้นคนทำตุ๊กตาก็อธิบายว่าเขาได้ทิ้งร่องรอยของวิญญาณเอาไว้ในบ้านหลังนี้ และในบ้านนี้ก็เต็มไปด้วยพลังงานของลูกชายของพวกคุณ ถ้าอยู่ภายในบ้านนี้ ตุ๊กตาตัวนี้จะเป็นเหมือนเรือที่ไหลไปตามกระแสพลังงานที่มีอยู่ในบ้าน เลยทำให้ตุ๊กตามีชีวิตได้ แต่ข้างนอกบ้าน ลูกชายของคุณจะเป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น ทำให้เจนน่ารีบอุ้มตุ๊กตาตัวนั้นกลับเข้ามาในบ้านทันที ลิกก็ได้บอกกับคนทำตุ๊กตาว่าเขารู้สึกกังวลมากทำไมมันถึงมีคำเตือนเยอะแบบนี้ คนทำตุ๊กตาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีคำเตือนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วเขาก็ได้หยิบนาฬิกาทรายออกมาและอธิบายว่าอย่าใช้เวลากับตุ๊กตาตัวนี้มากเกินไป เมื่อทรายหมดลง พวกคุณต้องเอาตุ๊กตากลับเข้าไปอยู่ในกล่องหนึ่งวัน เหมือนกับเอามันไปชาร์จแบต และเมื่อครบหนึ่งวันแล้ว พวกคุณถึงจะเอาตุ๊กตาออกมาได้อีกครั้ง ริกก็ถามไปอีกว่าถ้าเอาตุ๊กตาออกมาเกินเวลาที่กำหนดล่ะ มันจะเป็นยังไงคนทำตุ๊กตาก็บอกว่าตุ๊กตาเนี่ยมันก็เหมือนพวกยาเสพติด ยิ่งใช้ก็จะยิ่งสนุกทำให้เลิกยาก ถ้าคุณเมินเฉยต่อคำเตือน พวกคุณจะสูญเสียมันไป แล้วคุณจะเชื่อในคำโกหกนั้น คิดว่าตุ๊กตามันมีชีวิต แล้วภาพลวงตาต่างๆจะเกิดขึ้นกับพวกคุณ จนคุณลืมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเด็กคนนี้ คุณจะลืมว่าลูกชายของคุณเคยตายไปแล้ว ลืมแม้กระทั่งว่าเคยจ้างผมให้ทำตุ๊กตาตัวนี้ให้ด้วยจิตใจของคุณจะฝังกลบทุกสิ่งที่คุณอยากฝัง และจะเติมเต็มช่องว่าง เพื่อให้การโกหกยังคงอยู่ต่อไป และหากเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่รับผิดชอบเด็ดขาด เพราะผมได้เตือนพวกคุณแล้วนะ แล้วต่อมาสองสามีภรรยาก็เริ่มทะเลาะกัน เจนน่าได้ปัดนาฬิกาทรายที่วางอยู่บนโต๊ะ จนมันตกแตกลงพื้น เหมือนกับว่าในตอนนี้เจนน่าจะหลงไหลตุ๊กตาตัวนี้มากเกินไป และไม่สนใจคำเตือนที่คนทำตุ๊กตาได้บอกเอาไว้ และยิ่งเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มแย่ลง เพราะเจนน่าเอาแต่สนใจตุ๊กตาตัวนี้ ไม่ดูแลบ้านช่อง จานชามไม่ล้าง ไม่สนใจอะไรเลยนอกจากตุ๊กตาเท่านั้น และมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่เจนน่ากำลังป้อนข้าวตุ๊กตาอยู่ ลิกก็ได้เดินเข้ามาหาเธอ ซึ่งในตอนนี้ใบหน้าของเขามีแต่ความหม่นหมอง เขาได้บอกกับเธอว่า ผมจำได้ว่าผมเคยคุยอะไรกับคุณหลังงานศพของลูกชายของเรา รู้ไหมว่าตอนนี้ผมอ่อนแอมาก เราจะอดทนเพื่อผ่านมันไป หรือยอมให้ตุ๊กตาตัวนี้มันทำให้เราต้องพรากจากกันไปชั่วชีวิต พอพูดจบลิกก็ได้ถามเธอว่าคุณจะเอายังไง เจนน่าก็ตอบกลับว่าคุณพูดถึงงานศพอะไร ฉันไม่เข้าใจ ดูเหมือนว่าเจนน่าจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูกชายของเธอไปหมดแล้ว ลิกก็หัวเราะออกมานะครับ เขาคิดถึงคำพูดของคนทำตุ๊กตาที่เคยบอกเขาไว้ ตอนนี้มันเป็นจริงแล้ว เขาเลยบอกให้เจนน่าเอาตุ๊กตาตัวนั้นกลับลงไปเก็บในกล่อง แต่เจนน่าก็ปฏิเสธนะครับ เลยทำให้ริกนั้นโกรธมาก เขาเลยลากเธอออกมาข้างนอกบ้าน เพื่อให้เธอเห็นว่าลูกชายที่เธอกำลังอุ้มอยู่นั้น มันเป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดาเท่านั้นเอง เมื่อมาข้างนอกบ้านแล้ว ริกก็ได้หันกลับมา แล้วก็พบว่าทั้งเจนน่าและลูกชายของเขาได้กลายเป็นตุ๊กตาไป ริกจึงปล่อยตุ๊กตาทั้งสองตัวลงไปที่พื้นด้วยความตกใจ แล้วหนังก็ได้มาเฉลยให้เรารู้นะครับว่าเจนน่าน่ะได้เสียชีวิตไปแล้ว เนื่องมาจากริกเขาทนไม่ไหวที่ต้องเห็นภรรยาหลงไหลกับตุ๊กตาตัวนี้ และไม่สนใจอะไรเลย เขาเลยเอาตุ๊กตาไปซ่อน และนั่นก็เลยทำให้เจนน่าเสียใจมาก เธอได้ทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิต แล้วพอภรรยาเสียชีวิตไป ริกก็ทำใจไม่ได้ เขาเลยกลับไปหาคนทำตุ๊กตาอีกครั้ง และขอให้ทำตุ๊กตาภรรยาของเขากลับขึ้นมาใหม่ คนทำตุ๊กตาก็บอกว่าพวกคุณน่าจะทำตามคำแนะนำของเขาที่ได้บอกไป ไม่งั้นเรื่องก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ แล้วคนทำตุ๊กตาก็บอกให้ริกไปนำเสื้อผ้าของภรรยาของเขาที่ยังไม่ได้ซักมา ปอยผมของเธอ แล้วก็สิ่งของที่เธอรักมากที่สุด ซึ่งนั่นก็คือตุ๊กตาลูกชายของเขานั่นเอง แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน ริกก็ได้อุ้มตุ๊กตาภรรยาและตุ๊กตาลูกชายของเขาเข้ามาในบ้าน เขากอดทั้งสองคนด้วยความรัก แม้ว่าเขาจะรู้ความจริงว่าทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาก็ตาม แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ ริกเขาอยู่กับภรรยาและลูกชายที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ทุกอย่างภายในบ้านของเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ว่ายังมีภรรยาและลูกชายอยู่กับเขา หนังก็หักมุมจบได้ดีทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหนังสั้นแบบนี้ก็ช่วยทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะหามาให้ชมกันอีก และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ